สวัสดีครับ ขวัญใจชาวสวนวันนี้ก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะที่แบบว่า น่าดูเลยอ่ะก็คือคู่ สองทุ่มนะ Croatia กับ albania ที่แบบแมตช์แรกเนี่ย Croatia เนี่ย ฟอร์มผิดคาดเลยนะครับแพ้สเปน สามศูนย์ เรียกได้ว่า ทรงแบบสู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้เลย ส่วน albania เนี่ย ฟอร์มดีนะขึ้นนำอิตาลีตั้งแต่นาทีที่หนึ่งแต่ว่าโดนอิตาลีแซง สองเม็ดนะครับแพ้ สองหนึ่ง โดยอิตาลีนำเนี่ยภายในห้านาทีนะ <laughs> ยิงกันไวมากคู่นี้ แบบ เสียดายทั้งคู่นะ แมตช์นี้มันก็เลยเป็นแมตช์ที่ Croatia กับ albania เนี่ยมันเหมือนกับ บอลมัน บอลมันต้องสู้อะด้วยกันทั้งคู่นะ albania เนี่ยเขาเป็นทีมที่รอบคัดเลือกดีแต่ว่าแมตช์ล่าสุดเนี่ยพลิกแพ้อิตาลีเนี่ยผมว่าใจเขาก็มาแล้ว เขาเขาถือว่าเขาสามารถสู้อิตาลีได้ขนาดเนี้ยเขาใจก็มาแล้วส่วน Croatia เนี่ย แมตช์แรกเขาแพ้สเปนไป สามศูนย์ มันขาดลอยมันมันเขินอะ เออมันแบบดีกรีรองแชมป์อะไรเงี้ยมันเขินนะนะ เพราะฉะนั้นแมตช์เนี่ย มันเจอทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มอ่ะมันต้องเอาชนะให้ได้ line up ของ Croatia วันนี้ครับก็น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง โดยซัตโกดาลิกเนี่ยเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในบางตำแหน่งที่แมตช์แรกเนี่ย ฟอร์มอาจจะไม่เข้าตาหรือว่าอาจจะไม่ผ่านความฟิตนะก็มาในแผน สี่ สาม สาม เหมือนเดิมโกเนี่ยก็ยังเป็นโดมินิกลิวาโควิชเหมือนเดิม แบ็คขวาเนี่ยใช้โจซิฟสตาซินิชเหมือนเดิมแล้วก็เซนเตอร์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่า โจซิฟซูตาโร่เนี่ยยังยืนอยู่แต่ว่า มาริน ปองกสิทธิ์เนี่ย ถูกถอดออก แล้วก็เอาจอสโกกวาดิโอขยับจากแบ็กซ้ายมาเล่นเซนเตอร์แทน แมตช์ที่แล้วเติมเกมรุกไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะอาจจะเพราะว่าสเปนอ่ะมันตึงด้วยแหละ แล้วก็เอาอีวานเปริซิชเนี่ยที่แมตช์ที่แล้วเนี่ยลงเป็นตัวสำรองแมตช์นี้กลับมายืนเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงคู่กลางสามคนเนี่ยก็ยังเป็นโบโซวิชโควาซิชแล้วก็โมดิชเหมือนเดิมแมตช์ที่แล้วเนี่ยโควาซิชนี่ ทำงานหนักมาก แต่ว่าโบโซวิชกับลูก้าโมดิชเนี่ยแทบจะไม่มีบทบาทเลยนะ ส่วนเกมลุกสามเนี่ยก็มีการปรับหนึ่งตำแหน่ง ในตำแหน่งของแอนบูดิเมียนะที่แมตช์แรกลงเป็นตัวจริงเนี่ยแมตช์นี้จะสลับมาใช้บูโน่เพคโควิช ยืนเป็นหน้าเป้าตัวจริงแล้วก็ ริมเส้นสองคนเนี่ยทั้งกามาริตแล้วก็เมเยอร์เนี่ยยังอยู่เหมือนเดิม เมเยอร์แมตช์ที่แล้วก็เล่นดีนะ มีส่วนช่วยในเกมรุกของ Croatia เยอะเลยส่วนในฝั่งของ albania นะวันนี้ก็สลับผู้เล่น ประมาณ สองสาม คนนะก็ วันนี้ ซิวินโยนะครับก็ใช้แผนเดิมนะ วันนี้ก็มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิม โกเนี่ยก็เป็นโทมัสตาโคชาเหมือนเดิมนะครับแบ็คขวาก็เป็น เอลซิสฮาซาร์ เซนเตอร์เป็นอารินอาเจติ เบอร์รัตดิมซิติ แบ็กซ้ายเป็นมาริโอมิยัสกลางสองเนี่ยเป็นยายเบอร์ลามาดาดียืนคู่กับคริสจานอัลลานีเส้นด้านขวาเป็นอาเซอร์อายานีนะครับ น่าจะผ่านความฟิตนะ เพเมเกอร์ใช้เนดิมเบอร์ลานีนะปีกซ้ายเนี่ยวันนี้ใช้คาซิมเลซี่ แล้วก็หน้าเป้าเนี่ยสลับจากอาบันโดโบย่ามาใช้เลมานัสคู่นี้ถ้าว่ากันแบบว่าตามทรงเนี่ยเหมือนกับ Croatia มัน แผ่วๆแล้วหรือเปล่า สำหรับ Croatia ชุดนี้นะ ถ้าดูจากแมตช์แรกที่เจอสเปนนะครับ เหมือนกับฟอร์มมันไม่ได้เปรี้ยงป้างเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แล้วก็ผู้เล่นใหม่ๆ ที่จะเข้ามาทดแทนผู้เล่นเก่าๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี ทำให้แบบว่าความกระหาย ความกระตือรือร้นเนี่ยมันอาจจะน้อยลงหรือเปล่า ยิ่งแบบว่าพวกโมดิชโควาซิชอะไรพวกนี้มันแบบ ประสบความสำเร็จไปเยอะอะแล้วก็เล่นในทีมชาติมาอย่างยาวนาน ก็อาจจะ ถึงช่วงหมดไฟหรือเปล่า เออ ก็ไม่แน่นะ ส่วน อัลเบเนียเนี่ย วันเนี้ยก็ทรงบอลดูน่าจะได้ใจนะ แบบว่า มีความหวังที่จะเอาชนะ Croatia ได้ ก็ว่าประมาณว่าแมตช์แรกเนี่ยเราเฉือนแพ้อิตาลีมาแค่นิดเดียวเนี่ย แมตช์เนี้ยถ้าจะบุกมาเสมอ หรือว่าชนะ Croatia เนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้ ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดกันแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นวันเนี้ยอาจจะได้เห็น Croatia เนี่ย พยายามจะบุกใส่อัลเบเนีย ส่วนอัลเบเนียเนี่ยก็ไม่ได้กลัว แล้วก็พยายามจะบุกใส่ Croatia เหมือนกัน ด้วยความที่ว่าใจมันมาแหละ ก็น่าจะเป็นบอลแบบผัดกันรุกผัดกันรับ แล้วก็ถ้าเวลาเกมรับเนี่ยอัลเบเนียอาจจะตั้งโซนรับในแดนตัวเองลึกๆ แล้วก็อาศัยจังหวะโต้กลับเอา ส่วน Croatia เนี่ย ก็น่าจะ เน้นยืนโซน แล้วก็ อาศัยความเหนือกว่าของผู้เล่นเนี่ย ค่อยๆบดค่อยๆทำแหละ แต่ว่าคู่เนี่ยผมว่าน่าจะยิงกันยากนะ น่าจะยิงกันยาก ถ้าจะเดาผลเนี่ย เอียงๆไปทาง Croatia หน่อยแล้วกัน ให้ Croatia เนี่ยเฉือนชนะไปสัก หนึ่งศูนย์ เอาแค่นี้พอ